สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารมาตรการในวันนี้นะครับ ผมมีความคืบหน้าสำคัญนะครับ เกี่ยวกับโครงการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้รายงานไปว่ารัฐบาลนะครับกำลังนำร่างพรบกู้เงินนะครับ ส่งให้กฤษฎีกาเพื่อตรวจสอบว่าขัดต่อกฎหมายหรือขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับ ซึ่งเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ท่านจุลพันธ์นะครับ ก็ได้ออกมานะครับ ให้ข้อมูลนะครับว่าตอนนี้กฤษฎีกาก็ได้ตอบกลับมาที่รัฐบาลแล้วนะครับว่าการดำเนินการนะครับออกพรบกู้เงินนั้นนะครับ รัฐบาลสามารถทำได้เพราะว่าเป็นอำนาจนะครับของทางครม.ที่จะสามารถดำเนินการ ฉะนั้นแล้วถ้าถามว่าขัดต่อกฎหมายหรือไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับคำตอบในวันนี้ก็คือว่ากฤษฎีกาตอบแล้วว่าไม่ได้ขัดต่อกฎหมาย ฉะนั้นถ้ารัฐบาลจะเดินหน้านะครับนำพรบกู้เงินนี้เข้าสภานะครับ ก็ไม่ได้ขัดต่อกฎหมายนะครับ ทีนี้ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ก็ได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ว่าแม้ว่าจะไม่ขัดต่อกฎหมายนะครับ แต่กฤษฎีกานะครับก็มีข้อสังเกตนะครับว่าให้ไปดำเนินการนะครับ ภายใต้กรอบวินัยทางการคลังนะครับ ซึ่งมีกฎหมายควบคุมอยู่ รวมไปถึงจะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นอย่างรอบด้านด้วย ฉะนั้นหลังจากนี้ไปนะครับ รัฐบาลก็จะเดินหน้าในขั้นตอนต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการประชุมนะครับ คณะกรรมการที่เกี่ยวข้องนะครับ ในเรื่องของการวางแนวทางนะครับ ให้การดำเนินการนี้อยู่ภายใต้วินัยทางการคลัง และอาจจะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมหรือไม่ อันนี้ก็ต้องไปดูรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมครม.ทางรัฐบาลก็จะมีการหารือในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ไทม์ไลน์ทั้งหมดนะครับที่ดำเนินการมานะครับ ท่านจุลพันธ์ก็ได้กล่าวว่าทั้งหมดนี้ยังเป็นไปตามกำหนดการนะครับที่รัฐบาลวางไว้ ก็แปลว่าหลังจากนี้รัฐบาลก็จะเดินหน้ามาตรการนี้ในเรื่องของการนำร่างพรบนะครับเข้าสู่สภา ถ้าหากว่าสภานะครับให้ความเห็นชอบนะครับ ก็จะสามารถดำเนินการได้นะครับตามกำหนดการเดิมก็คือในเดือนพฤษภาคมปีนี้นั่นเองนะครับสำหรับเงื่อนไขของการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับที่รัฐบาลตั้งใจไว้นะครับก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือว่ารัฐบาลนะครับจะแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท ให้กับประชาชนคนไทยที่อายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไป โดยมีเงื่อนไขก็คือว่ารายได้นะครับจะต้องห้ามเกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน โดยใช้วิธีเอารายได้ทั้งปีในปีที่แล้วนะครับปี หกหก มาหาร สิบสอง แล้วดูว่าเกิน เจ็ดหมื่น บาทไหมแล้วก็ต้องดูเงินฝากด้วยนะครับว่าเงินฝากห้ามเกิน ห้าแสน บาท โดยข้อมูลเงินฝากนั้นนะครับคาดว่าจะใช้ข้อมูลณเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วการมาโยกย้ายเงินในช่วงนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ เพราะว่าเขาดูข้อมูลในอดีตนั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อถึงระยะเวลาของการดำเนินโครงการนะครับ ก็จะมีการเปิดลงทะเบียนนะครับ ทั้งฝั่งร้านค้าที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการ แล้วก็ฝั่งของประชาชนนะครับ ก็ต้องมีการลงทะเบียนเช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าหากว่าถึงช่วงเวลาที่จะมีการดำเนินโครงการนะครับ จะมีการออกรายละเอียดอีกครั้งนึงว่า จะมีการให้ลงทะเบียนอย่างไรนะครับ ซึ่งเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้นะครับทันทีที่มีการเริ่มโครงการนะครับก็จะมีการจ่ายเข้ามานะครับใน Digital Wallet ซึ่งจะเข้าผ่านแอปเป๋าตังนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนี้จะต้องใช้นะครับครั้งแรกอย่างน้อย หนึ่ง ครั้งภายใน หก เดือน ในรัศมีภายในอำเภอนะครับตามที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับฉะนั้นคำถามก็คือว่าถ้าหากว่าใครนะครับมีที่อยู่ปัจจุบันนะครับที่ไม่ได้ตรงตามบัตรประชาชน ถามว่าตอนนี้ท่านจะไปย้ายที่อยู่ หรือย้ายที่อยู่ตามบัตรประชาชน ให้ตรงกับที่ท่านอยู่จริงก็ยังสามารถทำได้ทันนะครับและเมื่อท่านใช้ครั้งแรกอย่างน้อย หนึ่ง ครั้งภายใน หก เดือนแล้วนะครับท่านก็ไม่จำเป็นต้องใช้ หนึ่งหมื่น บาทให้หมดภายใน หก เดือนก็ได้นะครับรัฐบาลจะให้เวลาในการใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้นะครับยาวไปจนถึงปี เจ็ดสิบ เลยนะครับและที่สำคัญนะครับการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนี้จะไม่ทับซ้อนกับผู้ที่ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยบัตรประชาชนนะครับหมายความว่าต่อให้ท่านใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอยู่เมื่อมีการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทท่านก็มีสิทธิ์ลงทะเบียนเช่นเดียวกันหรือแม้กระทั่งช่วงนี้นะครับถ้าหากว่าท่านใดนะครับใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีนะครับก็คือการที่รัฐบาลนะครับเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีรายได้ถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษีนะครับสามารถไปจับจ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการที่สามารถออกใบกำกับภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับในวงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสามารถที่จะนำไปคิดเป็นค่าใช้จ่ายในการลดหย่อนภาษีในปี หกเจ็ด นะครับซึ่งจะมีการยื่นภาษีในช่วงต้นปีหน้านั่นเองนะครับซึ่งท่านใดที่ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีอันนี้นะครับเมื่อรัฐบาลมีการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนั้นก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้เช่นเดียวกันสรุปก็คือว่าการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนั้นจะไม่เป็นการตัดสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการอื่นๆของรัฐบาลเลยนะครับและหลังจากนี้ไปนะครับถ้าหากมีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมจะรีบนำมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ